สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้น้องๆ จะต้องเรียนรู้เรื่องความหมายตรงข้าม และการประสมคำค่ะ แต่ จะเรียนเรื่องอะไรก่อนดีนะ ถ้าอย่างนั้นเราตามมาดูพร้อมๆกันก่อนนะคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นในภาพ คือ คนเดินเข้าห้างสรรพสินค้าทางประตูเข้า และเดินออกจากห้างสรรพสินค้าทางประตูออก น้องๆบอกได้ไหมคะ ว่าคำว่าเข้ากับออกเป็นคำชนิดใด คำตอบก็คือคำที่มีความหมายตรงกันข้ามนั่นเอง เมื่อน้องๆอยู่หน้าประตูทางเข้า น้องๆต้องดึงนะคะ และอยู่หน้าประตูทางออก ต้องผลัก เพราะฉะนั้นคำที่มีความหมายตรงข้ามกันก็คือคำว่าดึงกับผลักนั่นเอง ทีนี้น้องๆลองเติมคำลงในสำนวนต่อไปนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าที่น้องๆได้เติมไว้จะถูกหรือเปล่า คำตอบก็คือ น้ำอยู่ในตู้ ขนมอยู่นอกตู้ค่ะ คนเก่งลองบอกสิคะ ว่าคำว่าในกับนอก เป็นคำชนิดใด คำตอบก็คือคำที่มีความหมายตรงข้ามค่ะ
น้องๆ เห็นไหมคะว่าตะกร้ามะเขือเทศทั้งสองตะกร้ามีความแตกต่างกันอย่างไร ถูกต้องค่ะมะเขือเทศตะกร้าแรกสูงตะกร้าที่สองต่ำค่ะซึ่งคำว่าสูงกับต่ำเป็นคำที่มีความหมายตรงกันข้ามค่ะ
น้องๆเห็นไหมคะ ว่าเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงสองคนนี้ ใส่เสื้อแตกต่างกันอย่างไร ถูกต้องค่ะ เด็กผู้ชายใส่เสื้อคับ ส่วนเด็กผู้หญิงใส่เสื้อหลวมค่ะ หลังจากที่เราได้เล่นเกมสนุกๆกันไปแล้ว คราวนี้เรามารู้จักการประสมคำกันนะคะ การประสมคำคือการนำคำสองคำขึ้นไป มาเรียงต่อกัน ทำให้เกิดเป็นคำที่มีความหมายใหม่ โดยอาจจะมีเค้าความหมายเดิม หรือความหมายเปลี่ยนไปก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น คำว่าแม่ หมายถึง หญิงผู้ให้กำเนิด รวมกับคำว่าน้ำ หมายถึง เหลวใส ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส รวมเป็นคำว่าแม่น้ำ ซึ่งหมายถึง ลำน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นที่รวมของลำธารหลายสาย ซึ่งความหมายของทั้งสองคำแตกต่างกัน เมื่อนำมารวมเป็นคำใหม่ จึงเกิดความหมายใหม่ ต่อมาคือคำว่า ขาด หมายถึง แยกออกจากกัน รวมกับคำว่า ทุน หมายถึง ของเดิม หรือเงินเดิมที่มีไว้ รวมเป็นคำว่า ขาดทุน ซึ่งหมายถึง ขายได้เงินน้อยกว่าที่ลงทุน ซึ่งความหมายของทั้งสองคำแตกต่างกัน เมื่อนำมารวมเป็นคำใหม่ จึงเกิดความหมายใหม่ คำว่ากำ หมายถึง งอนิ้วทั้งสี่จรดเข้าอุ้งมือ รวมกับคำว่าไร หมายถึง แมงชนิดหนึ่ง ขนาดเล็กประมาณหัวเข็มหมุด รวมเป็นคำว่า กำไร ซึ่งหมายถึงผลที่ได้มากกว่าต้นทุน ซึ่งความหมายของทั้งสองคำแตกต่างกัน เมื่อนำมารวมเป็นคำใหม่ จึงเกิดความหมายใหม่ ต่อมาคือคำว่า เชื่อง หมายถึง ไม่ดุร้าย รวมกับคำว่าช้า หมายถึง ไม่เร็ว รวมเป็นคำว่า เชื่องช้า หมายถึง ไม่คล่องแคล่วว่องไว ซึ่งความหมายของทั้งสองคำเหมือนกัน เมื่อนำมารวมเป็นคำใหม่ แต่ความหมายคล้ายคำว่า ช้า คำสุดท้ายคือ เต่ง หมายถึง ไม่หย่อนยาน รวมกับคำว่า ตึง หมายถึง ไม่หย่อน รวมเป็นคำว่า เต่งตึง ซึ่งแปลว่า ไม่หย่อนยาน ซึ่งความหมายของทั้งสองคำเหมือนกัน เมื่อนำมารวมเป็นคำใหม่ ความหมายจึงเหมือนเดิม วันนี้ได้รู้จักกับคำที่มีความหมายตรงข้ามกับคำประสมไปแล้ว น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ